แกะเนื้อขนุนมาแล้วหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สีเหลืองสวย ไม่ช้ำไม่แฉะ กรอบอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานมาบอกวิธีง่ายๆ ในการเก็บขนุนให้ทานได้นานๆ เก็บได้ข้ามเดือนเลยนะคะ ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เนื้อขนุนไม่ช้ำไม่แฉะ สีเหลืองกรอบอร่อยน่าทานมากเลยค่ะ เจ๊ปานได้เคล็ดลับมาจากแม่ค้าค่ะเพื่อนๆ เขามีวิธีง่ายๆที่จะเก็บเนื้อขนุนให้ได้นานๆ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ เจ๊ปานจะเริ่มจากการเตรียมมีดก่อนเลยนำมีดนะคะ มาทาน้ำมัน เจ๊ปานใช้น้ำมันมะพร้าวที่ตัวเองทำเอาไว้นะคะ เพื่อนๆมีน้ำมันพืชอื่นๆ น้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง ได้หมดเลยค่ะ การทาน้ำมันบนมีดนะคะ จะช่วยให้เวลาหั่นช่วงที่มียางของขนุนจะไม่ติดมีด แล้วก็ไม่ติดมือเราด้วยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายมากๆเลย เจ๊ปานจะหั่นบริเวณส่วนแกนกลางที่เป็นส่วนที่ไม่มีเนื้อออกนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ พอดีกับที่อยากจะเก็บเลยค่ะ ขนุนลูกนี้ใหญ่มากค่ะ เจ๊ปานได้มา1ใน4ของลูก ก็ยังว่าหนักเลย น่าจะหลายโลอยู่นะคะ เจ๊ปานก็หั่นเป็นชิ้นๆ หั่นได้ประมาณ 5-6 ชิ้นเลยค่ะ เจ๊ปานจะหั่นเท่าที่แต่ละชิ้นที่เจ๊ปานนำมาทานนะคะ จะได้1ชิ้นได้พอดีสำหรับ1มื้อเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ถุงหิ้วแบบนี้นะคะ ใส่ขนุนลงไปชิ้นละ1ถุงเลยค่ะ ปิดปากถุงให้เรียบร้อยเลยค่ะ วิธีง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่แม่ค้าจะเก็บขนุนไว้นานๆเวลาขายนะคะ ไม่ต้องแกะออกมาทั้งหมด เก็บไว้ทั้งชิ้นแบบนี้ ทั้งเปลือกและก็ยวงต่างๆที่ยังไม่ได้แกะออก ช่วยให้เนื้อขนุนที่อยู่ข้างในนะคะ ไม่ช้ำไม่แฉะ แล้วก็ไม่เน่าด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊ปานจะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ทีนี้ก็ได้มากินทีละ1ถุงแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอามาแกะเนื้อขนุนทานเลยนะคะ เจ๊ปานจะแกะให้ดูนะคะ เนื้อขนุนด้านในสีเหลืองสวยน่าทานมากๆ ไม่มีสียางดำๆด้วยค่ะ แล้วก็เนื้อขนุนยังเนื้อแน่น กรอบอร่อย เหมือนได้มาใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนเม็ดขนุนเจ๊ปานก็ไม่ทิ้งนะคะ เม็ดขนุนอร่อยและมีประโยชน์มากเลยค่ะ ไว้คลิปหน้าเจ๊ปานจะมีวิธีทำเม็ดขนุนให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเอามาทำอะไรได้บ้าง ขนุนเป็นผลไม้คู่คนไทยมาช้านานค่ะ บางบ้านก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาเป็นเนื้อที่เอาไปทำขนมก็อร่อย หรือทานสดๆแบบนี้ก็อร่อยหวานอร่อยมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนุนก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้ามีขนุนที่บ้าน ทานไม่ทัน เพื่อนๆใช้วิธีเจ๊ปานได้เลยค่ะ เก็บทั้งเปลือกทั้งยวง หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วใส่ถุงแช่ตู้เย็นเอาไว้ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทานนะคะ เจ๊ปานรับรองว่าเก็บได้นานมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูแสนอร่อย ขอบคุณมากๆค่ะ